สวัสดีค่ะ มิสสุขสิรินะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารฝรั่งง่ายๆกับเชฟจิลเลย์กันนะคะ เมนูในวันนี้ชื่อว่ามักกะโรนีเนื้อใส่มะเขือเทศนะคะ ส่วนผสมก็ตามที่ขึ้นไว้ให้นะคะ และเพื่อนๆสามารถดูส่วนผสมและวิธีทำอีกทีได้ที่ช่องคำอธิบายนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกเตรียมผัดนะคะ ใส่เซลเลอรี่ลงไปใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมสับลงไปนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศกระป๋องนะคะ แล้วก็ซุปมะเขือเทศเป็นกระป๋องเล็กนะคะ สำหรับส่วนผสมนะคะ เป็นแบบโฮมเมดนะคะ เพื่อนๆสามารถกะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ จะใช้สัดส่วนมักกะโรนีหนึ่งส่วนต่อเนื้อผัดหนึ่งส่วนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ
Drink a big beer.
เรานำเนื้อสับลงไปผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ ใส่เกลือพริกไทยแล้วก็ออริกาโนนะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำ แล้วก็ต้มมักกะโรนีเตรียมไว้นะคะ ผัดเนื้อต่อให้สุกนะคะ พอมักกะโรนีต้มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็เทน้ำออกนะคะ นำเนื้อที่ผัดนะคะ เทลงมาใส่หม้อที่เราใช้ต้มมักกะโรนีนะคะ แล้วก็นำมักกะโรนีกลับมาผสมกับเนื้อที่เราผัดไว้นะคะ ในหม้อใบนี้ค่ะ ใส่มะเขือเทศกระป๋องแล้วก็ซุปมะเขือเทศลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ออริกาโนลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะตักใส่ภาชนะแล้วก็นำไปอบชีสอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิดีโอนี้อยู่ใน เพลย์ลิสต์ เชฟจิลเลย์นะคะ ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่อง Miss Suksiri นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ